เปิดห้องครับผม ชุนหลีโฮเทล 9.5 Booking 9.2 ก็ได้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีห้องพักแบบไหนบ้างครับ
มีห้องพักแบบ Superior ค่ะ แล้วก็จะมี
Superior
Deluxe ค่ะ
มีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ราคาจะอยู่ที่ 1,200 ค่ะ Superior
ติดต่อได้ช่องทางไหนครับ
ติดต่อได้ที่
ถ้าจองห้อง
เบอร์มือถือเบอร์นี้ค่ะ
เบอร์ถือเบอร์นี้เลยนะครับ นี่นะฮะ เบอร์มือถือตามนี้นะครับ 085 105 3888
อันนี้เป็นราคาห้อง
นี่ครับราคาลด 60% โอ้จาก 3,000 ใช่ไหมเหลืออยู่ 1,200 เลยนะครับขอบคุณครับนี่ฟอนต์นะครับดูหรูหรานะฮะ ขอบคุณน้องที่ให้รายละเอียดด้วยนะครับ ผมนำเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม มาที่โรงแรมชุนหลีแกรนด์ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นจังหวัดที่สิงโตกลัว ไม่ใช่นะครับ ช่างมันนะฮะ มาดูที่ นี่นะครับ มุมแรกที่จะให้รับชมวันนี้ ก็เป็นมุมของเตียงนอนนะครับ เช็คอินมาวันแรกก็ถ่ายให้ดูเลยครับถ้าอยู่หลายวันมันจะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ ข้างๆนั้นก็มีตู้ไม้สำหรับใส่สิ่งของมีค่า ในตู้ไม้นี่มีกุญแจด้วยนะครับ สามารถที่จะล็อกได้ด้วย นะครับหัวเตียงก็แกะสลักด้วยลวดลายที่สวยงาม ไม่เหมาะสำหรับคนขวัญอ่อนเท่าไหร่นะครับผมว่าถ้าเกิด ดึกๆตื่นมาแล้วแบบว่าย้ายที่นอนบ่อยยังไม่ชินก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีใครมานั่งมองเราอยู่นะครับถ้าคนขวัญอ่อนนะฮะแต่สำหรับผมแล้วนี่แค่นี้ไม่เป็นปัญหาครับนอนได้ ผ้าเช็ดตัวนะครับพับไว้เนี่ยสะอาดอย่างนี้ครับ นี่คือปลายเท้านะครับด้านปลายเท้าก็ จะสลักลวดลายนะครับเจ้าของโรงแรมก็คงชอบ ไม้นะครับก็ดูหรูหรานะครับ บนหัวเตียงก็มีไฟส่องสว่าง นะครับมีที่เสียบปลั๊กไฟ อยู่ข้างๆหัวเตียงทั้งสองที่ มามองมุมนี้ครับมุมทีวีนะฮะ มองจากเตียงนอนไปก็เป็นทีวีแล้วก็มีโต๊ะสำหรับนั่งเล่นตรงนั้นฮะ เราไปดูว่าด้านล่างทีวีตรงเคาน์เตอร์นั้นเขามีอะไรบ้างนะครับ มีมาม่านะครับ แล้วก็มีทองการ์เด้นเป็นถั่วลิสงสำหรับเป็นกับแกล้มแล้วก็มีเลนะฮะ มีกาแฟฟรีให้2ซองครับ มีน้ำเปล่าฟรี2 ขวดนะครับแบบนี้แต่ผมดื่มหมดแล้ว แล้วก็ถ้าขวดแบบนี้ก็ขวดละ เขาจะเขียนไว้ตรงนี้ครับ ขวดละ 20 บาทนะครับมาม่า 30 ขนมกระป๋อง 30 ส่วน ขนมซองนี้ 25 นะครับแล้วก็มีโทรศัพท์จากห้องสู่ห้องมี กาต้มน้ำร้อนนะครับ ตู้เสื้อผ้าเป็นแบบไม้นะครับ มินิบาร์ก็จะมี โคคาโคล่าแล้วก็น้ำดื่มนะครับ มีลิ้นชักสำหรับเก็บ สิ่งของ แบบนี้ มาดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำนะครับก็จะต้องเปิดน้ำให้ได้ชมกันชัดๆว่าไหลแรงหรือไหลค่อยไหลประมาณนี้ แล้วก็มี ครีมอาบน้ำ แชมพูนะครับมี cotton bud มีหมวกอาบน้ำมีทิชชู่ให้ห้องอาบน้ำก็แยกเปียกแห้งกับห้องสุขานะครับมีชั้นวางพวกครีมอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่เครื่องสำอางเยอะ ตรงนี้เลยนะครับวางได้ แล้วก็ กระเบื้องก็เป็นลวดลายสวยงามนะครับ ฝั่งนี้เป็นแบบนี้พื้นห้องน้ำก็ดูสะอาดสะอ้านนะครับ ฉะนั้นพื้นห้องก็เป็นแบบไม้แบบนี้นะครับพื้นห้องนะ พื้นห้องเป็นไม้ครับ แล้วก็ด้านบนนี้ก็เพดานนะครับ สูงประมาณนี้ ก็รีวิวให้ดูเพดานด้วยนะครับ บางคนก็เพดานต่ำเขาก็จะไม่เลือกพักมันจะดูอึดอัดหายใจไม่ออก แล้วก็เป็นห้องพักที่มีระเบียงนะครับ เรามาดูมุมของเมืองโคราชกันบ้างเปิดม่านออกมามีทั้งม่านใสและม่านทึบ เปิดออกมาครับ มองเห็นป้ายแมคโครด้วยตรงนี้ก็จะมี เก้าอี้ให้นั่ง2ตัวนะครับไว้นั่ง ซึมซับบรรยากาศภายนอก โคราชในยามเย็นๆนะฮะ มองเห็นแมคโครด้วย ก็ออกไปจากซอยนี้ก็เป็นแมคโครนะครับตรงนั้นจะเป็นโรงแรมบอสโรงแรมเดอะลิส แล้วก็โรงแรม เซนิกนะครับอยู่ใกล้ๆกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเซ็นทรัลนะครับรอบๆก็ จะมีพื้นที่ที่เป็นต้นไม้สีเขียวอยู่ ประมาณนี้นะครับสำหรับโรงแรมชุนหลีแกรนด์ โทรมาติดต่อสอบถามราคาห้องพักกันได้นะครับเพราะว่ามันก็มีหลาย rate นะครับ ผมเองก็ได้อีก rate หนึ่งบางห้องไปอีก rate หนึ่งให้โรงแรมเขาเป็นคนขายห้องเองดีกว่าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ คลิก เข้ามารับชมคลิปจากช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway พบกันใหม่คลิปหน้านะครับอ้อโรงแรมมีอาหารเช้าด้วยนะครับ ถ้าคนเยอะก็เป็นบุฟเฟ่ถ้าคนไม่เยอะ ก็เป็น à la carte วันไหนว่างๆก็จะถ่ายรีวิวอาหารเช้าให้ได้รับชมด้วย
แล้วก็พาเพื่อนๆมารับชมอาหารเช้าที่ทาง ชุนหลีแกรนด์นั้นจัดไว้ให้กับผู้เข้าพักนะครับ วันนี้เป็นแบบบุฟเฟ่ ไปรับชมกันว่ามีอะไรรับประทานบ้างครับ
ดูบุฟเฟ่ของโรงแรมชุนหลีแกรนด์ครับ นี่เป็นสลัดผักครับ ข้าวสวยครับ มีน้ำตกไข่ดาว ไส้กรอก ขาหมูนะครับ ผัดผัก กะหล่ำปี ผัดหมูถั่วงอกเต้าหู้ และก็มีข้าวต้ม แล้วมีซุป นอกก็ยังมีพวก ผลไม้ แล้วก็มีเบเกอรี่นะครับ มีกาแฟ เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันด้วยครับ และนี่ก็คืออาหารเช้าที่โรงแรมชุนหลีจัดไว้ให้ผู้เข้าพักนะครับ มีกาแฟ มีเบเกอรี่ แล้วก็ มีผลไม้ครับ สับปะรดแตงโม นะครับ ขนมแซนด์วิช แล้วก็สลัดผักไข่ต้มจะมีทุกวันนะครับสำหรับ ผู้เข้าพักที่รักในสุขภาพ ถ้าวันไหนคนน้อยก็จะเป็นแบบตามสั่งครับ แนะนำว่ากะเพราที่นี่ อร่อยมากเลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เพื่อนๆมิตรรักแฟนชม คลิปนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม การรีวิวโรงแรมซุนหลีนะครับ สวัสดีครับ